สบายดี วันนี้ช่อง Jane Atcharee จะพาทุกคนเดินทางไปที่สปปลาว บอกวิธีเดินทางตั้งแต่ไทยจนถึงลาวไปดูกันเลย ทริปนี้ออกเดินทางตั้งแต่ 6 โมงเช้า เป็นทริปแรกเลยที่ขึ้นเครื่องเช้าขนาดนี้ ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ บนท้องฟ้าจากมุมเหนือเมฆสวยมาก เราบินไปลงที่อุดรแล้วค่อยนั่งรถต่อไปฝั่งลาว ถึงอุดรแล้วตอน7โมงเช้านิดๆ
ฮัลโหล ถึงอุดรแล้ว ไปไหนต่อ อันนู้นคนจัดทริปนะคะ
จะกินกะเพราก่อนเปล่า กินกะเพราก่อนหรือเปล่า
โอ๊ย
โอ้ย
เราไปกินข้าวกันก่อน
แรงเกินขอสักขับสัก80ได้ไหม
โอ๊ย
หกร้อย
ไปกินข้าวกัน เธอไม่ใช่ไหมเนี่ยที่จะมากินศูนย์อาหารนะ
เออขอกินข้าวก่อนเขาไม่ไปกินเดอะยวนก่อนหรอก
มาถึงอุดร มาถึงอุดรมากินข้าวศูนย์อาหารอะ
ฉลาดนี่เราอะ สวยเลยนะเราอะสวยเลย ฉลาดเลยเราอะ เออ
กูเห็นคนจีนอ่ะ
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
ตอนนี้ศูนย์อาหารยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่7:30เลย ยังไม่เปิด ไปกินหน้าด่าน
งุน
สแกนหน่อยดิ เน็ตไม่มีว่ะ
อันนี้เราจะไปต่อด้วยรถตู้นะคะ
ซื้อตั๋วรถตู้ได้เลยที่สนามบินคนละ 200 บาท
ผู้ร่วมทีมของเรา
ครับครับ หิวหิว
จิ๋ว
โอ้ครับ
โอ้ครับ
ไหมครับ
สอง คนนัดกับองุน ตอนนี้เรายืนรอรถตู้กันอยู่ รถตู้ไปหน้าด่านใช่ไหม
เปลี่ยนซิมแล้ว
คนละเท่าไหร่นะพัน
คนละ200 บาท
คนละ 200 คนละ200
คนละ 200 บาทเรามากันทั้งหมด9 คน 3 6 9
ถ้าแซมถ้ากล่องเนี้ยแซมทิ้งเนี่ยกูโกรธเขาอีกไอ้เหี้ยของกินกูยังไม่ได้กินเลยรีบจัดหิว กูหิวรีบก็รีบ
Let's go.
เหรียญบาทเลย
ง่วงนอนมาก
เอาแล้ว
กินเวลากี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้โห
7:30
เต็มรถตู้ เราจะขึ้นรถตู้ไปกินกะเพราหมูกรอบ
ใช่
ไข่ดาวพิเศษด้วยอย่าลืม
ไข่ดาวพิเศษ
อ้าวทีนี้มีเมนูแนะนำนะเพื่อนเพื่อนชาร์ปแนะนำมา
อะไรอะ
ปลาปลาอะไรวะปลาเต้นปลาเต้นต้องกิน
ปลาเต้น ปลาเต้น
ปลาเต้นให้ได้
เพื่อนแนะนำมาบอก
ใครโอเวอร์แล้ว ปลาเต้น
ปลาเต้นเป็นยังไงอะ
ก็เหมือนกุ้งเต้นอ่ะ
เหรอ
เออ
อ๋อแต่ปลาเต้นอยู่
ใช่ งงไงงงเนี่ย มอนบอกว่าสองคำเท่านั้น พอพูดเสร็จปุ๊บกูไม่กล้าลองเลย
ต่างหิวข้าวไหมคะ หิวปลาเต้นไหม
จิ๋วอ่ะเติมอย่างเดียว
เดี๋ยวต้องให้พี่จิ๋วลองปลาเต้นหน่อย
ต้องให้ก๊อตลองเนี่ย
เอ้ยก้อยจะไล่หิวเลยเนี่ย
ช่องกิน
ปลาเต้นพิเศษ
ไอ้ไม้
กินปลาเส้นดีกว่า
ไม้ช่องมึงช่องอะไรนะไม้
ทุกคนเรามาถึงที่หน้าด่าน หนองคายหน้าด่านพรมแดนหนองคายแล้ว
ลองไปเขียนดู พี่ต้องไอ้นี่นะพี่
ลองเขียนดูดิลองเขียนดูดิ
ตก
ได้ไม่ตก ไม่ตก
อ้าว
กระเป๋ามันก็หนัก ไม่เอานี้เกี่ยวเข้าไปนั้นอ่ะ
ที่เรานั่งรถตู้มาคนละ200 บาทระยะทางจากสนามบินมาหน้าด่านพรมแดนหนองคาย50 กิโลเมตรนะคะ พอมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อซิมเพื่อเปลี่ยนซิมไปใช้ของประเทศลาวนะ
ครับ
ใช้พาสปอร์ตเท่านั้นนะครับการออกนอกเวียงจันทน์เพราะว่ามันเป็นกฎหมายของเขา
หยุดเลยถ้าเห็นผู้ชายคนนี้เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะเคยเจอหรือเคยโดนหลอกแบบพวกเราไหมแต่เราโดนค่ะพอเรามาถึงหน้าด่านพรมแดนหนองคายจะมีคนมาดักรอขายซิมให้กับเราอยู่ที่ฝั่งไทยพวกเรายังไม่ได้ข้ามฝั่งไปนะคะเขาจะแนะนำให้เราซื้อซิมบวกแพ็กเกจเน็ตกับเขาเลยเพื่อความสะดวกพอพวกเราซื้อเสร็จได้ซิมมาจ่ายไปคนละ100 บาทแต่ยังไม่มีเน็ตนะเขาอ้างว่าจะต้องไปเติมฝั่งนู้นแล้วเขาก็อ้างอีกว่าไม่ได้เอาพาสปอร์ตมาเลยข้ามฝั่งไปกับพวกเราไม่ได้ถ้าเราข้ามฝั่งไปเขาบอกจะมีคนรอเราอยู่เพื่อเติมเน็ตให้เขาให้เบอร์ติดต่อพร้อมรูปถ่ายคนที่รอเราอยู่มาด้วยเนียนมากแต่สุดท้ายโทรไปก็ไม่มีใครรับไม่มีใครมาหาพวกเราทั้งนั้นค่ะโดนหลอกค่ะไม่มีใครมาทั้งสิ้นแต่ซิมที่ได้มาก็ใช้ได้นะคะแต่เราต้องไปซื้อเน็ตเติมเอาเองใครจะมาเที่ยวลาวแนะนำให้ข้ามฝั่งมาก่อนแล้วค่อยซื้อซิมนะคะจะได้ทั้งซิมทั้งแพ็กเกจเน็ตซึ่งราคาถูกกว่ามาก
เราได้ซิมมาแล้วซิมคนละ100 บาทนะคะอันนี้ยังไม่รวมค่าเน็ตอันนี้แค่ซิมเฉยๆเดี๋ยวค่าเน็ตมาดูกันว่าต้องเติมเท่าไหร่เพราะว่า มันจะขึ้นอยู่กับจำนวนวันที่เราไปอยู่ที่ลาวเราจะมาทั้งหมด8 วัน
ต้นอ่ะ
เราได้ซิมกันมาแล้ว แต่สรุปซิมที่เราได้ยังไม่มีเน็ตเลย แล้วก็ไม่มีสัญญาณด้วย เอาซิมใส่ก็คือไม่มีสัญญาณเลยตอนเนี้ย ไม่รู้จะโดนหลอกหรือเปล่าไปดูกันนะคะ ไม่มีเน็ตเลย ตอนนี้เราปั๊มพาสปอร์ตแล้วแล้วก็ ซื้อบัตรตั๋วรถเมล์เพื่อจะข้ามสะพาน ไปฝั่งลาวแล้ว คนละ35 บาท
5 บาทไม่ใช่หรอ
35
อ๋อ 35 บาท
เรากำลังไปขึ้นรถเมล์แล้ว
9 คนเนี่ย
900
เรียบร้อย900นิ่ม
พี่เขาบอกเขาทำทุกอย่างเป็นมิจฉาชีพด้วย
ไม่แต่เดี๋ยวเขาบอกว่า
สรุปซิมไม่มีสัญญาณ
ถ้าเกิดว่า เติมเน็ตไม่ได้เดี๋ยวคนที่นู่นเขาคืนเงินให้หมดเลยพี่
ไม่มีใครรอเรา
ไม่มีใครรอ เขาหลอกเราแล้ว
ใช่
ลงจากรถเมล์มาแล้วตอนนี้เราก็จะไปกรอกใบผ่านแดนกันนะคะ แต่เขามีบริการ มีบริการรับกรอกคนละ20 บาท
แต่ถ้าใครไม่อยากเสีย 20 บาทแนะนำกรอกเองได้เลยค่ะง่ายมาก เขียนแค่ชื่อนามสกุลเพศ แล้วก็เลขที่พาสปอร์ต ชื่อให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษตามพาสปอร์ตได้เลย
ไปขึ้นรถต่อ เราจะได้ขึ้น2แถวต่อนะคะ คนละ50จริงๆ นั่งรถเมล์ไปก็ได้เนี่ย133รถเมล์สีเขียวคนละ40แต่ว่าเหมา2แถวไป9คนเขาคิดคนละ50 บาท เราไป2แถวดีกว่า
นั่งหน้าได้เหรอ
นั่งได้นะ
ใช่
ร้อนดีจัง
เก็บใส่กระเป๋า
พาสปอร์ตหายทำไง
มันนี่กลับเลยไง
ทำไม
กลับเลย
กลับเลยได้ไง
ไปต่างด้าวไปเลย
ไป let's go
พี่รู้ป่ะเนี่ยร้านช้างไหนอ่ะ
Princess
ร้านช้าง Princess
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่พักคืนแรกแล้วนะคะ คืนนี้เราพักที่ร้านช้าง Princess คืนละ500 บาท เดี๋ยวเข้าไปดูห้องว่าเป็นยังไง
ใครมาเที่ยวลาวเวียงจันทน์แนะนำให้พักที่นี่เลย โรงแรมล้านช้างพรินเซสห้องพักสะอาดราคาถูก ใกล้สถานที่เที่ยวเดินไปประตูชัยแค่ 500 เมตร เข้าห้องพักเก็บของก่อนนะทุกคน เก็บของเสร็จเราจะไปลานน้ำพุไฟที่ประตูชัยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะ
โอ้สวยนะเนี่ย ทุกคนน้ำพุสวยมาก